มาแล้วนะคะ เหมือนเราตำไก่ย่างอะค่ะ มะม่วงไก่ย่าง อันนี้ป้าติ๋มเอาปลาป๋องมาตำอร่อยนะคะยายนง เที่ยง 30 นาทีเนาะ เวลาก็เร็วเร็วนะคะป้าติ๋มทำตามเวลานะคะ เวลาเร็วมาก ก็ใจเย็นๆเนาะ ดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าติ๋มไปชงกาแฟให้ดื่ม มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มคิดถึงเด้อ อยากทานข้าวด้วยเนาะ พื้นบ้าน แก้มหอยหอยจูบเนาะ ป้าติ๋มได้หอย ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับค่ะ พื้นบ้าน แล้วไม่เห็นคอมเมนต์เนาะแต่ตอนนี้เห็นแล้วนะคะ เมื่อวานป้าติ๋มพยายามหลายรอบ เที่ยงครึ่งป้าติ๋มพูดผิดอีกแล้ว <laughs> เที่ยงครึ่งนะคะ ยินดียินดี ยินดีต้อนรับนะคะ คนแรกเป็นคนที่สองนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ อร่อย ผักกระเฉด ผักขาวน้อยๆนะคะ ถูกกัน <laughs> ผักกระเฉดชำนาญนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 11 นะคะ มีนา ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับค่ะ กินเด้อหอย กดแอปก็ลืมกดยืนยัน เอาสดๆนี่แหละค่ะเนาะ มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มคิดถึงเด้อ อยากทานข้าวด้วยเนาะ คิดถึงทุกๆท่านเลยเนาะ ป้าติ๋มรักรักรักนะคะทุกคน คิดถึงทุกๆท่านเลยเนาะ ป้าติ๋มรักรักรักนะคะทุกคน เสียงป้าติ๋มดังไหมคะทุกคน ตอนเที่ยงแล้วเนาะนะคะทุกคน เที่ยงครึ่ง <laughs> เวลาเพื่อนๆทำงานก็พักผ่อนกินข้าวเนาะ แวะมาทานส้มตำกับป้าติ๋มนะคะ ตบท้ายด้วยแตงโมนะคะแตงโมสุกนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ ว่างไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็ขึ้นบ้านหาเพื่อนๆดีกว่าเนาะพูดคุยนะคะ นะคะ ช้านิดนึงนะคะเนาะ เวลา พื้นบ้านว่างไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็ขึ้นบ้านหาเพื่อนๆดีกว่าเนาะพูดคุยนะคะ ดีกว่าเนาะ ดีกว่าเนาะ สวัสดีนะคะคุณชำนาญนะคะ คุณบุญมีนะคะคุณเข้ามาเป็นคนที่สอง คิดถึงนะคะ น้องป้าติ๋มมีทุกอย่างเลยนะคะ อินเทอร์เน็ต คิดถึงทุกๆท่านเลยเนาะ ป้าติ๋มรักรักรักนะคะทุกคน แล้วไม่เห็นคอมเมนต์เนาะแต่ตอนนี้เห็นแล้วนะคะ เมื่อวานป้าติ๋มพยายามหลายรอบ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เนาะป้าติ๋มมีทุกอย่างเลยนะคะ อินเทอร์เน็ต พื้นบ้าน สวัสดีนะคะ คุณชำนาญนะคะ คุณบุญมีนะคะ คุณเข้ามาเป็นคนที่สองนะคะ ก็ ตำใส่มะม่วงนะคะ อร่อยมาก ดีกว่าเนาะ เที่ยง 30 นาทีเนาะ เวลาก็เร็วเร็วนะคะป้าติ๋มทำตามเวลา นะคะ เวลาเร็วมาก สวัสดีค่ะ พบปะพูดคุยค่ะ วันจันทร์เนาะป้าติ๋มก็มาจนเที่ยงนะคะ เพื่อนนะคะ <laughs> วันนี้ป้าติ๋มก็มาแล้วนะคะ พอดีไป ดีนะคะเพื่อนๆ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็เชิญนะคะ เชิญ ค่ะ แก้มหอยหอยจูบเนาะ <laughs> ป้าติ๋มได้หอย นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเลี้ยงก็มีเนาะเย็นๆนะคะ น้ำแดงเย็นๆก็มีนะคะป้าติ๋ม รอนะคะ ชำนาญนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 11 นะคะ มีนา เสียงป้าติ๋มดังไหมคะทุกคน สวัสดีจ้า มื้อเที่ยงนะคะ มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มคิดถึงเด้อ อยากทานข้าวด้วยเนาะ ผักกระเจด ผักขาวน้อยๆนะคะ ถูกกัน ผักกระเฉด พื้นบ้านอร่อย ผักกระเฉด ผักขาวน้อยๆนะคะ ถูกกัน <laughs> ผักกระเฉด คิดถึงอยากกอดกอดกอดนะคะ รักๆนะคะ ทานข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ กว่านะคะ วันนี้ก็มาต่อ สัญญาณก็จะสะดุดสะดุดอีกแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ กดแอปก็ลืมกดยืนยัน <laughs> เอาสดๆนี่แหละค่ะเนาะ